สวัสดีครับ ผมจะพามาชมลูกเพาะนะครับ แม่นี้มี มีอยู่สิบสองตัวนะครับ อันนี้เป็นแม่ของสอมีสุวรรณมูสดำเยมูสดำนะครับ พ่อเป็นเพชรแจ้เยทอมังกรดำนะครับ สายจักริน มาดูอีกแม่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ แม่หนึ่งนี่ ตอนแรกมีเก้าตัวนะครับ หมาข้างบ้านมากิน อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ กำลังสวยๆ อันนี้เป็นพ่อคอกเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ แต่คนละแม่นะครับ พ่อเพชรแจ้เยเทามังกรดำนะครับ แม่ก็เป็นลูกเพาะผมเองครับ เป็นพม่าถอดถอยนะครับ มาชมแม่เขาตัวนี้เป็นแม่พันธุ์หลัก เป็นตัวรักของผมเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้อายุประมาณสามปีกว่าแล้วนะครับ ครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ